สอบตจับมือกงสุลใหญ่เมืองโกตาบารูและกระทรวงสาธารณสุข ลงพื้นที่รัฐกาลันตันประเทศมาเลเซียสำรวจคนไทยที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรให้ได้รับการเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านและบริการตรวจสุขภาพฟรีเพื่อให้คนไทยทุกคน รู้ว่ารัฐบาลไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังครับ เมื่อวานนี้เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศมาเลเซียศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นำโดยนายบุญพาสรักนุ้ยรองเลขาธิการสอบตนำคณะลงพื้นที่วัดกงแยะสุยอำเภอกัวมูซังรัฐกรันตันประเทศมาเลเซียแก้ปัญหาบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรหรือคนไทยไร้สัญชาติที่อาศัยในประเทศมาเลเซียครับโดยการพิสูจน์สารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ในเชิงรุกสำรวจรายชื่อบุคคลซึ่งยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนที่อาศัยอยู่ในรัฐกรันตันประเทศมาเลเซียเพื่ออำนวยความเป็นธรรมคุ้มครองสิทธิ์ให้ประชาชนเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐานของภาครัฐนอกจากนี้ยังมีบริการทางการแพทย์ให้กับประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วยครับ
นางสาวรัตดาบินอาแวหนึ่งในประชาชนคนไทยที่ไม่มีบัตรประชาชนค่ะอาศัยในประเทศมาเลเซียกล่าวความรู้สึกที่เข้ารับบริการในครั้งนี้นะคะว่าตื้นตันและดีใจมากที่วันนี้ได้มีโอกาสเข้ารับบริการจากสบต.ตั้งใจไปลงทะเบียนขอทำบัตรประชาชนและตรวจสุขภาพทุกคนให้บริการดีมากรู้สึกประทับใจและขอบคุณทุกคนค่ะที่ไม่ทิ้งตนเองและคนไทยอีกหลายคนที่อาศัยอยู่ในรัฐกาลันตันให้ได้รับสัญชาติและบริการตรวจสุขภาพถึงที่ค่ะ
มาดูขั้นตอนสำหรับการออกบัตรประชาชนครับแก่คนไทยที่ไร้สัญชาติหรือไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรให้ได้รับการเพิ่มชื่อในทะเบียนบ้านและมีบัตรประจำตัวประชาชนโดยอาศัยผลการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ ความสัมพันธ์ทางทางโลหิตให้มีความตรงกันถือว่าถูกต้องตามหลักการพิสูจน์ดังนั้นเพื่อให้คนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงสิทธิเสรีภาพจากรัฐอย่างเท่าเทียมสบตจึงได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาคนไร้สัญชาติหรือไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎรตลอดมาจนถึงปัจจุบันครับ